น้อยเลี้ยงงัวแต่กี่ไปเอาซื้อเทื่อละรถไปให้
แซ่บบ่ละ แซ่บบ่
ก็สิเป็นแต่ยังกินพิซซ่าตัวเนาะโดนๆเขาได้กินเทื่อหนึง
โอ้ มึงได้กินพิซซ่าบ่มื้อนี้พิซซ่าหญ้าโอ้ยมึงตู่ถือเลขลาวเด้อ
ร้อยหนึ่งบ่ซื้อมาเขาให้จักมัดสี่
จอมหางหมาก็เอาอยู่ให้อยู่
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตามต่อนะคะ สูตรหวยลาวงวดวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะสองห้าหกหกนะคะงวดที่ผ่านมาผลออกสี่หนึ่งสองสี่สามสามนะคะท่านผู้ชม อ่ะ มาดูกันนะคะ สูตรบน มาดูคุณยายเจาะเน้นก่อนดีกว่านะคะ คุณยายให้สี่สามห้าเอาคุณยาย สี่สามห้านะคะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ย ไอ้สามตัวแอดเร่งวดก่อนตัวนี้ อ่ะท่านผู้ชมค่ะ คุณยายให้มาห้าชุด เด่นนะคะสี่สี่สามห้าห้าเจ็ด สี่หกสี่ห้านะคะโอ้สี่เยอะนะคะกับหา อ่ามาดูกันนะคะ ชุดบนสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดนะคะ อ่าชุดล่างสามห้าสี่หกห้าเจ็ดหกแปดนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณยายไว้ด้วยนะคะ อ่าสูตรหางหมาแต่ก่อนก็เข้าบ่อยอยู่เนาะยายเนาะ อ่ะ คุณยายว่าระวังเบิ้ลต่องวดนะคะ สังเกตว่าคุณยาย เจาะมาให้ด้วยนะคะ เลขเบิ้ลนะคะ อ่าแต่ว่า แอดชอบอะไรนะ เลขวันที่มงคลนะคะ ก็สองสองพศหกหกนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ